สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Laksamee in Switzerland Channel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทักทายทุกคนนะคะ ก็จะมาแชร์ โอ๊ยแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวรักนะคะก็จะมาพูดถึงอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ อยู่ชนบทหรืออยู่ในเมืองดีกว่านะคะ ชอบแบบหรือว่าชอบแบบไหนมากกว่า คือรักจะบอกว่ารักชอบอยู่ในแบบใกล้เมืองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า อยู่แบบโซนเมืองอะรักชอบมากกว่า แต่ถามว่าชอบชนบทไหมชอบ แต่ว่าเราชอบแบบนี้มากกว่า เพราะอะไร เพราะว่ารักก็เคยแบบลงที่รักเคยไปอยู่อยู่แล้วก็คืออยู่ชนบท ก็คือชนบทมันจะเงียบมากกว่า และสังคมที่เรารู้จักอะน้อยกว่า แล้วการซื้อของอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีปัญหาหรอกทุกคน แต่ว่าจริงๆ เรามาพูดถึงว่ารักชอบในเมืองมากกว่าเพราะอะไร เพราะมีสังคมคนที่รู้จักมากกว่า ได้เจอคนที่เยอะกว่า ได้เจอคนที่หลากหลาย เช่น ตอนนี้รักก็ไม่ได้อยู่ในซังกาแลนเลยซะทีเดียว หมายถึงอยู่ใกล้ซังกาแลนนะ ก็เราก็สามารถเข้าตัวเมืองซังกาแลนได้ง่าย เพราะว่าเราต้องแบบไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ย แล้วก็ไปเรียนที่ซังกาแลนได้ง่ายอะเนาะ เราไปซังกาแลนง่าย ไปซื้อของที่ซังกาแลนง่าย แล้วก็ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ย พอรักอยู่ตรงโซนตรงนี้ แล้วก็ไปห้าง ไปเดินห้างอะไรเงี้ยได้ง่าย ไปซื้อของ หรือว่าไปดูอะไรอย่างเงี้ยง่ายเนาะ มันมีแบบพอเราอยู่ชนบทเงี้ย ที่ที่รักอยู่อะนะ แต่ก่อนอะหมู่บ้านเล็กมาก แต่ว่าวิวสวย ในข้อดีของเขาวิวสวย ก็คือมีห้างสับมีของขายก็แค่เป็นร้านเล็กๆอะแต่นอกนั้นเราต้องไปซื้อหมู่บ้านอื่นอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่ามันไม่มีแหล่งช้อปปิ้งให้เราเลย แบบเราอะคือเราไม่ได้แบบไปเดินห้างบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอเราอยู่นี่คือรู้สึกว่าไปห้างได้บ่อย ก็จะชอบแบบใกล้เมืองมากกว่าเนาะ ถึงอาจจะไม่ได้อยู่ในเมืองทีเดียวก็ใกล้เมืองก็โอเค ก็คือแล้วเราเจอคนสังคมที่เรารู้จักได้เยอะๆอย่างเงี้ย พอเราอยู่สังคมที่กว้างมากขึ้นอย่างเงี้ย เราก็จะเจอคนได้มากขึ้นอะไรเงี้ย เวลาที่เราหางานก็ หาได้แบบง่ายง่ายกว่า เพราะเราอยู่ในสังคมเมือง สังคมใกล้เมืองหรือสังคมที่แบบ มันไอ้นี่ ตอนบ้านเก่าของสามีก็จะแบบว่า ก็ไม่ชนบทซะทีเดียวมันก็จะเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ย เข้าเมืองก็ไม่ไกลเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งอะไรเงี้ยได้ง่ายกว่า ถ้าแบบอยู่ห่างไกลความจะไม่ใช่ห่างไกลความเจริญที่นี่มันเจริญหมดแหละ แต่อยู่ห่างไกลแหล่งช้อปปิ้งอะ แล้วเราก็จะไม่ได้แบบ เราอาจจะไม่ได้เดินไปดูของอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าที่ควรเนาะแบบว่าเดินดูของสวยๆงามๆเช่นเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าแต่ว่าที่นี่ที่รัก อยู่อะในห้างที่รักชอบไปก็ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมนะแบบถ้าเราอยากไปซื้ออีกทีหนึ่งอะ เราต้องเข้าตัวเมือง ซูริกหรือว่าสถานที่ใหญ่ๆพวกแบบแบรนด์ที่แบบดังๆอะนะ เออแต่ก็คือถ้าไปซื้อของพวกนี้เราก็ต้องใจตั้งใจไปซื้ออะไรเงี้ยเนาะแบบไปแล้วก็ซื้อเลยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เออเขาก็เลยตั้งอยู่ในที่ที่สำคัญนะเนาะ นั่นแหละ ก็แล้วก็เห็นพี่ๆหลายคน แต่ถามว่าอยู่ชนบทแล้วแบบโอเคไหม มันก็โอเคหมดนั่นแหละค่ะทุกคน มันไม่ได้มีอะไรที่มันยากเกินไปหรอกอะไรเงี้ย วิวก็สวยอะไรเงี้ย คือแล้วก็เห็นพี่หลายคนที่เขาอยู่ชนบทเนาะ เขามีแบบว่าวิถีชีวิตแบบชนบทอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า มันก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยขนาดอยู่ในใกล้เมืองอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นธรรมชาติออกไปก็มีแต่ธรรมชาติลำธารอะไรเงี้ยคือชอบมากเลยที่สวิตเนาะมันสวยทุกที่จริงๆ ทั้งในเมืองทั้งแบบ ที่แบบชนบทอย่างเงี้ยมันก็ สวย นี่นะคะ ก็ถ้าอยู่ที่ไหนก็ be happy กับที่นั่นเนาะแค่นี้เองนะคะ เราก็แค่แบบ ปรับตัวนะคะในการใช้ชีวิตที่นั่นยังไงให้มีความสุขนะคะ ตอนที่รักอยู่ชนบทนะคะ แล้วก็ วิถีชีวิตการอยู่ชนบทอ่ะ ก็คือเราไม่ได้แบบไปเดินห้างบ่อย <laughs> แต่คือเราก็ใช้วิธีการ ที่บ้านที่เราพักอย่างเงี้ยมันมีสวนผักอย่างเงี้ยแล้วก็ดอกไม้สวยมากๆเราก็ใช้วิธีการปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่กับธรรมชาตินะตรงนั้นนะคะ หรือว่าเราจะไปเที่ยวหมู่บ้านอื่น หรือว่าอยู่กับธรรมชาติออกไปแล้วเห็นแบบอุ้ยธรรมชาติสวยมากเลย แล้วมันแบบว่า อยู่กับธรรมชาติที่สวยแบบมองไปแล้วแบบว่าเฮ้ยวันนี้ จะเห็นแบบวิวแบบวิวทิวทัศน์ที่มันสวยมากๆเลยอะ เห็นแบบท้องฟ้าสวยแม่น้ำที่ถ่ายลงมาอะไรเงี้ยคือแบบวิวมันโคตรสวยเลยอะ ก็คือเนี่ยแหละอยู่กับธรรมชาติเนาะ คือมันสวยมากอะเนาะ ถ้าเอาแบบจริงๆก็คือชนบท มันก็ไม่ได้ห่างไกลความเจริญเนาะแต่ว่าวิถีชีวิตมันอาจจะแตกต่างกัน นั่นแหละก็คืออยู่กับธรรมชาติ ปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนห่างไกลแหล่งช้อปปิ้งแต่ว่าเวลาซื้อของมาอาจจะซื้อ มาตุนไว้นะคะเช่นซื้อของกินเนาะ ก็ไม่เดือดร้อนอะไรหรอกแต่คือ ซื้อมาตุนไว้นะคะ หรือว่ามันก็จะมีร้าน ไทยร้านเอเชียอะไรอย่างเงี้ยอยู่มันก็ไม่ไกลสักทีเดียวหรอกเพราะว่ามันไม่ได้แบบสวิตเซอร์แลนด์นะเนาะมันก็ เป็นไม่ใช่เป็นประเทศที่แบบว่า ชนบทแล้วจะต้องแบบ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีถนนอะไรอย่างเงี้ยอะไรหลายๆอย่างการคมนาคมหรือว่าอะไรเงี้ยมันดีทุกอย่างแหละแล้วก็ไปซื้อ ของกินต่าง หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมาเนาะเพราะว่าหมู่บ้านที่เราอยู่ตอนนั้นอะ ไม่มีแหล่งขายของมีก็มีร้านเดียวร้านเสริมสวยก็เห็นร้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเห็นแบบเขาผลิตแบบเกี่ยวกับการเกษตรโรงงานอะไรอย่างเงี้ย โรงงานเกี่ยวกับ การเกษตรอะไรอย่างเงี้ย แต่พออยู่ในเมืองวิถีรอบๆอย่างเงี้ยก็คือ ไม่ได้อยู่ในเมืองซะทีเดียวแต่ว่าอยู่ใกล้ๆเมืองอะ คือมันง่ายที่เราจะไปซื้อของ ไปเดินนั่นเดินนี่ดูเสื้อผ้าดูนั่นดูนี่เวลาที่เราอยากได้อะไรมันก็ง่ายที่เราจะไปเวลาที่แถวนั้น ที่ชนบทที่รักไปอยู่ก็จะมี ไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปเรียนที่อีกที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่มันแบบว่าใหญ่กว่าเนาะมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกแต่คือเราอยากอยู่ในโซนที่มันใกล้ซังกาแลนมากกว่าใช่ เหมือนตัวจังหวัดน่ะเนาะ ในซังกาแลนมากกว่า พอเราอยู่ในโซนนี้เวลาที่เราจะไปร้านหนังสือไปร้านขายยา ไปกดเงิน ไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะสะดวก เราเห็นคนเยอะมากกว่า ที่นั่นก็มีคนเยอะเหมือนกันแต่ว่า เราจะได้เจอสังคมที่หลากหลายมากกว่า นั่นแหละ แต่ว่าที่รักอยู่ก็จะมีธรรมชาติเยอะมากๆเหมือนกันเดินไปเดินป่าเดินลำธารอะไรเงี้ยมีลำธารเยอะมาก ก็ลองพิจารณาดูนะว่าชอบแบบไหนมากกว่าเนาะ แต่คือเอาจริงๆถ้าให้เลือกอีกแล้วก็ อยากให้แฟนอยู่ในเมืองใกล้เมืองมากกว่า มัน รู้สึกว่ามันโอเคมากกว่าถ้าหางานมันก็หาได้ง่ายกว่า คิดอย่างเงี้ยนะ ถ้าจะไปทำงานที่อื่นอะไรเงี้ย อือฮึ จะได้เจอคนที่รู้จักที่เป็นสังคมเราคนที่เป็นสังคมเราอ่ะก็จะอยู่ตรงเนี้ยสัดส่วนมากไม่ได้แบบว่าไปอยู่ในชนบท มากอ่ะ ตรงนั้นเราไปเราก็ไม่รู้จักใครอย่างเงี้ย เรารู้จักแต่ ไม่ได้รู้จักเยอะอะแต่คือสังคมที่เราอยู่ตรงเนี้ยเรารู้จักหลายคนแล้วแบบมันโอเคมากกว่าเรื่องคนอะเนาะ แต่คนที่เรารู้จัก พี่ชายสามีหรือว่าเพื่อนๆเขาหรือว่าคนที่รู้จักกับเรามันเยอะกว่าเนาะ ก็จะชอบที่นี่มากกว่า แล้วเนี่ยที่รักอยู่ก็จะเดินไปก็จะเป็นห้างเนาะแล้วก็จะมีโซนฟุตบอลอะไรเงี้ยคนก็จะมาเล่นเยอะแล้วก็ ร้านอาหารก็อยู่ในแบบ สนามเทนนิสอะไรเงี้ยหมายศูนย์สุขภาพ พอเราอยู่ใกล้เมืองเนาะเวลาที่เราจะไปห้างหรือว่าไปตัวเมืองเนาะแบบไปเดินดูนั่นดูนี่อะไรเงี้ยมันง่ายใช่ไหม เหมือนเวลาที่รักทำงานอย่างเงี้ยแล้วก็ เวลาที่รักอยากไปซื้อของอย่างเงี้ยรักก็เดินไปเลย แบบบางทีแต่ก่อนจะนั่งรถบัสหรือว่าสามีไปส่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คือจะนั่งรถบัสไปเองมากกว่าหรือว่าจะนั่งรถไฟอะไรเงี้ยก็ได้เนาะ แต่คือแล้วทีนี้พอเราอยู่ใกล้ใกล้ที่แบบว่าเป็นห้างอะไรเงี้ยเราก็สามารถเดินไปได้เองเงี้ยคือช่วงนี้รักก็จะเดินไปห้างบ่อยมากเพราะว่ามันอยู่ใกล้ พอรักอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเช่นรักอยากได้วัสลีน รักก็เดินไปละเดินไปซื้อของง่ายแล้วก็เดินดูของแบบ สบายมันชอบอ่ะเออชอบเหมือนเราแบบ ชอบของสวยๆงามๆเนาะชอบดูชอบจับชอบอะไรอย่างเงี้ยมันเบิกบานใจดีเนาะ เราได้อยู่กับของพวกนี้อย่างเงี้ยเราก็จะ ไปซื้อเนาะมันง่าย แล้วทีนี้ถ้าเราอยากเข้าป่าเราก็จะเดินไปข้างหลัง <laughs> ไปข้างหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไปข้างหลังเพื่อที่คือรอบๆโซนเนี้ยมันมีธรรมชาติเยอะเงี้ยเราก็จะเดินเข้าป่าเพื่อไปออกกำลังกาย หรือว่าเดินชมธรรมชาตินะคะรับอากาศบริสุทธิ์อย่างเงี้ยนะคะถ้าเราอยากแบบ ในเมืองกับชนบทมันก็ใกล้ๆเคียงกันอะเนาะแบบมันมีป่ามันมีธรรมชาติอยู่กับเรา ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะได้แบบมาเจอแบบไหน ตอนที่รักเคยคุยกับพี่ๆก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ พี่ๆก็ถามอยู่ว่าแฟนอยู่ที่ชนบทหรือว่าอยู่ในเมืองล่ะ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมีอะไรที่แตกต่างกันยังไงอะไรเงี้ย ก็มา เดี๋ยวก็รู้เองอะเนาะ ว่าเราจะชอบแบบไหน คือรักอยู่ตรงโซนตรงนี้รักชอบมากกว่าตรงที่ว่าหนึ่งคนที่เรารู้จักมีมากกว่าแล้วก็ มันดีมากกว่าตรงที่ว่าคนที่เรารู้จักอยู่โซนแถวๆพวกนี้ไม่ได้แบบว่าอยู่ไกลจากเรามากจนเกินไปแบบถ้าเราออกไปอยู่ไกล จากตัวเมืองมากแบบเดินทางเป็น1ชั่วโมงอย่างเงี้ย2ชั่วโมงอย่างเงี้ย มันก็ไกลอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่โอเท่าไหร่ อยากอยู่ใกล้คนที่เรารู้จักมากกว่าเนาะ เราจะได้แบบว่าพบปะคนได้ง่ายอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบว่า ชอบแบบฉันโดดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแบบไม่เจอใคร มากอะไรเงี้ยแต่ไปนั่นก็มีคนแบบเพื่อนๆเขาก็ตามมาที่เราอยู่ชนบทนั่นแหละพี่ชายก็ตามมาใครๆก็ตามมาเจอเราว่าเราอยู่ยังไงหรือว่า ก็มีคนแบบว่าตามมาดูเราอะนะว่าเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นยังไงนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย แต่ตรงนั้นมันสวยตรงที่ว่าขับรถออกมามันจะแบบโหมันจะมีวิว ได้ขับผ่านเซนติสบ่อยมากๆเลยที่ทุกคนเห็นภูเขาอะ เซนติสคือสวยมากๆแล้วถ้าใครไปถ่ายรูปโหแบบอย่างนี้เลยอลังมากคือแบบชอบอะ คือที่ไหนมันก็ดีหมดแหละมันอยู่ที่ใจของเราอะเหมือนเรื่องที่รักแชร์เรื่องสุขภาพแบบ การลดน้ำหนักอะเนาะ เพราะว่าถึงเราจะอ้วนขึ้นอะสำหรับรักนะถึงเราจะอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยแต่คือให้รูปร่างมันพอดีกับตัวหรือว่า อาจจะตัวใหญ่แต่คือ ถ้าเราจะผอมลงมันก็ไม่เป็นไรมันก็ดีเหมือนกันที่เราชอบอะไรเงี้ย นั่นแหละนะคะก็ลองเอาไป พิจารณาดูนะคะว่าแต่ละก็อยากให้ทุกคนแบบรู้สึกแบบนี้ถ้าเราอยู่ที่ไหนตรงนั้นมันต้องดีกว่า เราต้องเหมือนประมาณว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องชอบเหมือนมีคนถามเราว่า แล้วว่ารักชอบที่ชนบทนั้นไหมเขาก็เซลเรื่องช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า รักชอบเพราะว่าอะไร เขาเรียกว่ามองเห็นข้อดีส่วนตรงนั้นน่ะที่แบบ เราไม่ได้อยู่แหล่งช้อปปิ้งมันก็เราไม่ต้องช้อปปิ้งมากอะไรเงี้ยเราก็มาช้อปปิ้งทีเดียวเลยอะไรเงี้ยเวลาเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราช้อปปิ้งเอากระเป๋ามาทีเดียวอะไรเงี้ย ก็คือแบบ เราก็มองเห็นธรรมชาติที่มันสวยงามนั่นนี่คือแบบ เนี่ยแหละก็คืออยู่ที่ไหนก็มีความสุขกับที่นั่นแฮปปี้กับตรงนั้นอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอก อยู่ตรงไหนก็มีความสุขแฮปปี้กับตรงนั้นนี่แหละ เคล็ดลับ แต่แค่บอกข้อดีข้อเสียอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยที่ชอบอะไรเงี้ยนะคะ โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย